สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนทุกคน ด้วยกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนได้ดำเนินมาเป็นประจำทุกปี จุดประสงค์เพื่อปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจการปกครองระบอบประชาธิปไตยและแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ฝึกการเป็นผู้นำและรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง ส่วนในปีนี้นะคะได้มีผู้สมัครทั้งหมด 6 ทีม ในแต่ละทีมนั้น จะมาชี้แจงนโยบายของแต่ละทีม ในปีนี้มีนักเรียนที่สมัครทั้งหมด 6 ทีมในแต่ละทีมนั้นจะมาชี้แจงนโยบายอย่างไรนั้น ขอเชิญพบกับ ผู้สมัครแต่ละทีมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากเบอร์1นะคะ สโลแกนของเราคือ สะอาดเรียบง่ายเห็นแล้วสบายตาค่ะ นโยบายของเราคือ 1. รักษาความสะอาดโดยการร่วมมือจากทุกคน เก็บขยะที่พบเห็น หากเก็บกันคนละชิ้น โรงเรียนของเราก็จะสะอาดมากขึ้นค่ะ 2. ไม่ใช้ของทิ้งๆขว้างๆเนื่องจากบางคนซื้อของมาใช้ที่โรงเรียน พอใช้ไปนานๆ ทำหาย ทำให้ห้องปกครองมีของหายมากขึ้นทุกวันค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 3 พวกเราจะช่วยน้องๆ ทบทวนบทเรียนต่างๆ เช่น ท่องศัพท์ หรือทบทวนบทเรียนในห้องเรียนค่ะ อย่าลืมเลือกพวกเราเบอร์ 1 นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มเบอร์2ค่ะ สโลแกนของพวกเราคือ พี่รักน้อง น้องรักพี่ร่วมกันสามัคคีเพื่อ ASCS ของเราค่ะ ค่ะนโยบายของเราจะมีอยู่ 6 ข้อนะคะ ข้อ 1 เราจะไม่ให้ผู้ปกครองยืนขวางทางเดินของนักเรียนในตอนเช้าค่ะ ข้อ 2 เราจะบอกน้องๆไม่ให้ส่งเสียงรบกวนกับหรือไม่ก็ให้น้องอ่านหนังสือค่ะ ข้อ 3 เราจะให้น้องๆทานอาหารในโรงอาหารไม่ออกมาทานข้างนอกค่ะ ข้อ 4 เราจะทบทวนบทเรียนให้แก่น้องๆ เช่นท่องศัพท์ค่ะ ข้อ 5 เราจะดูแลน้องๆให้นั่งให้เรียบร้อย ไม่เดินไปเดินมา ข้อ 6 เราจะหากิจกรรมให้น้องๆทำในตอนเช้าค่ะ เพื่อเสริมสร้างปัญญานั่นเองค่ะ นโยบายของเราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากเบอร์ 3 นะคะ สโลแกนของพวกเราคือ ASCS ร่วมใจก้าวไกลการศึกษาพัฒนาโรงเรียนค่ะ นโยบายของเราคือ เราจะนำน้ำยาซักผ้ามาซักแทนสบู่ เราจะนำน้ำยาซักผ้ามาไว้ที่ห้องน้ำนะคะ 2 เราจะนำสเปรย์ปรับอากาศอัตโนมัติ มาวางไว้ที่ห้องน้ำทุกๆห้องห้องละ 1 ตัวค่ะ 3. เราจะมีกิจกรรมให้น้องๆป .1 ถึงป .3 เล่นในทุกๆเดือนนะคะ กิจกรรมนี้พวกเราจะนำมาวางไว้ที่ห้องหน้าห้องราชแชนะคะ 4. เราจะมีกล่องแสดงความคิดเห็นอยู่ 2 กล่อง กล่องแรกคือกล่องนโยบายเพิ่มเติม กล่องนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเขียนนโยบายที่เพื่อนๆน้องๆต้องการให้มีอีกนะคะ 2 จะเป็นกล่องแสดงความคิดเห็น กล่องแสดงความคิดเห็นนี้จะเอาไว้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายของพวกเรานะคะ อย่าลืมนะคะเลือกเบอร์ 3 ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของพวกพี่ๆป .6 พวกเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ สโลแกนคือ ASCS ร่วมใจก้าวไกลการศึกษาพัฒนาโรงเรียน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะกรรมการเบอร์ 4 ค่ะ สโลแกนของพวกเราคือ รักสะอาด รักโรงเรียน รักนักเรียน รักทุกคนค่ะ นโยบายของเรามีดังนี้ค่ะ 1. พวกเราจะช่วยน้องถือกระเป๋าขึ้นไปในห้องเรียนในตอนช่วงเช้าค่ะ 2. พวกเราจะมีกล่องแสดงความคิดเห็นให้น้องๆได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียนค่ะ 3. พวกเราจะมีแก้วน้ำพลาสติกไว้ในโรงอาหารค่ะ เพื่อให้น้องๆไม่ต้องดื่มแก้วเดียวกันค่ะ 4. พวกเราจะคุยกับน้องๆหน้าเวที ในตอนวันทุกวันศุกร์ผลัดเวรกัน วันละ2คนค่ะ
5. พวกเราจะรักษาความสะอาดทั้งในห้องน้ำและหน้าสนามค่ะ 6. พวกเราจะนำการบูนไปไว้ในห้องน้ำเพื่อดักกลิ่นอับชื้นค่ะ 7. พวกเราจะนำใบความรู้ไปติดตามเสาค่ะ 8. พวกเราจะไปเล่นกับน้องๆในตอนเช้าและสอนการบ้านค่ะ
อย่าลืมเลือกเบอร์ 4 นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากเบอร์ 5 ค่ะ ในสโลแกนของพวกเราคือ เราคิด เราทำ เราสร้างสรรค์เพื่อ ASCS ค่ะ นโยบายของพวกเราคือ โดดเด่นคุณธรรม ผู้นำวินัย ใส่ใจการเรียนรู้ พร้อมสู่อาเซียนค่ะ สิ่งที่เราจะทำก็มีอยู่ว่า 1. เราจะจัดกิจกรรมให้น้องๆในตอนเย็นค่ะ เพราะว่าพวกเราเล็งเห็นถึงน้องๆทุกคนกลับบ้านช้า แล้วก็ไม่มีอะไรทำค่ะ น้องๆก็จะนั่งอยู่เฉยๆ เราเลยอยากให้เวลาตรงนี้มีประโยชน์ค่ะ เราก็จะจัดกิจกรรมให้น้องๆ มาร่วมเล่นเกมกับพวกเราค่ะ เช่นเกม 24 และอื่นๆ ค่ะ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ในการศึกษาของน้องๆทุกคนค่ะ แล้วก็เรานะคะก็จะจัดกิจกรรมในตอนพักกลางวันค่ะ น้องๆก็มาถามพวกเราในเรื่องการบ้านต่างๆ ได้ค่ะ ก็เป็นต้นนะคะ อย่าลืมเลือกพวกเรานะคะ พวกเรามาจากเบอร์ 5 ค่ะ อย่าลืมเลือกนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเบน
อะไร นิ่งๆไว้ 3 2
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากเบอร์ 6 ค่ะ ชื่อทีมของเราคือ ASCS รักสะอาดค่ะ สโลแกนของพวกเราคือ เรียนดีกิจกรรมเด่น เน้นความสะอาดเพื่อส่วนรวมค่ะ นโยบายของเราคือข้อ 1 รณรงค์เรื่องการประหยัดน้ำและประหยัดไฟ ข้อ 2 รณรงค์เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ข้อ 3 ส่งเสริมให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ข้อ 4 ส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขอนามัยที่ดี ข้อ 5 ส่งเสริมให้ทุกคน ส่งเสริมให้พี่และน้องช่วยกันค่ะ อย่าลืมเลือกเบอร์ 6 นะคะ ขอบคุณค่ะ